คนไทยใจดีวันนี้ตามมาดูกิจกรรมดีๆของชมรมอาสาบ้านดินไทยกันนะคะ วันนี้พวกเขาได้มารวมตัวกันสร้างห้องพยาบาลดินให้กับโรงเรียนวัดสำมะกันอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อาสาบ้านดินไทยเนี่ยเกิดมาเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยในช่วงแรกๆเนี่ยเป็นการรวมตัวของเพื่อนๆ ที่ไปช่วยงานอาสาสมัครให้กับทางวัดและโรงเรียนนะครับ เริ่มจากกลุ่มคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องบ้านดิน อยากมีบ้านดินของตัวเองนะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้ไปช่วยกันทำกุฏิดินให้กับพระ นะครับ ก็สร้างกุฏิดินหลายหลัง อย่างเช่นที่ชัยภูมิอะไรเงี้ยครับ สร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ถวายพระ แล้วก็รู้สึกว่าบ้านดินมันไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ แล้วหลังกลับมาเราก็มีการของงบจากสสสจากอะไรต่างๆมา แล้วก็ชวนกันไปทำให้กับสาธารณประโยชน์หลาย ๆ ที่นะครับ เป็นห้องสมุดบ้างอะไรต่างๆบ้าง วันนี้ที่เรามาทำวันนี้เราจะทำห้องพยาบาลดินเนาะพอห้องพยาบาลดินเป็นโปรเจกต์2โปรเจกต์แรกเราก็จะเป็นห้องสมุดดินอยู่ข้างหลังเนี่ยครับพอทำห้องสมุดดินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาคารร้างๆอยู่แล้วอาคารหนึ่งซึ่งอาคารนี้มันเป็นห้องน้ำเก่า และอาจารย์บอกว่าน่าจะพัฒนาให้มันใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็เลยคุยกันว่าอาจารย์อยากได้อะไร อาจารย์ก็เลยบอกว่าตอนนี้มีปัญหาว่า เนี่ยหนึ่งมันร้อนมาก เวลาเด็กไม่สบายเด็กจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยแทบไม่มีใครขึ้นไปเลย เพราะว่ามันนอนไม่ได้นะครับ ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะพัฒนาอาคารตรงนี้ให้เป็นห้องพยาบาลดิน การที่เรามาช่วยเราลงมาแรงมาเนี่ยทำให้โรงเรียนเนี่ยเขามีศักยภาพพร้อมที่จะนำเสนอ แล้วก็เด็กมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
ห้องพยาบาลจากชมรมอาสาบ้านดินไทยได้ร่วมกันสร้างขึ้นในครั้งนี้ คงทำให้น้องๆโรงเรียนวัดสำมะกันได้เข้ามาใช้ประโยชน์กันได้อย่างเต็มที่นะคะ คนไทยใจดีอยู่แล้ว